เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางปรินิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตา ของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันกับทุกสิ่ง ตัดใจทิ้งไปให้หมดเลย ทำประหนึ่งว่าเรา อยู่คนเดียวในโลก ไม่เคยมีความผูกพันต่อสิ่งใดเลย ใจของเราจะได้ปลอดโปร่ง แล้วก็ รวมใจของเรา กลับเข้าไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ หรือจำง่ายๆว่าอยู่บริเวณกลางท้องของเรา ที่เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับ ที่หลับที่ตื่น และเป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย นับพระองค์ไม่ถ้วน เริ่มต้น หยุดใจที่ ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดตรงนี้ อย่างเดียวนะจ๊ะ ภายหลังจากที่ท่าน ตัดใจ คลายความผูกพัน จากสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย โดยพิจารณา ด้วยปัญญาของพระองค์ท่าน ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่ ก็ต้องเสื่อมสลายไป จะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ ตึกรามบ้านช่อง แม้แต่โลกใบนี้ สักวันนึงก็จะต้อง เสื่อมสลายไป และก็เสื่อมไปทุกวัน เสื่อมสลายไปด้วยกับวินาศ ไฟประลัยกัลป์บ้าง ลมประลัยกัลป์บ้าง น้ำประลัยกัลป์บ้าง เมื่อโลกใบนี้ยังต้องเป็นอย่างนี้ ภูเขาต้นไม้ตึกรามบ้านช่องรถลา ผู้คน ก็จะต้องไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ พระอรหันต์ทั้งหลาย ผู้ทรงอภิญญา ยังต้องดับขันธปรินิพพาน มหาปูชนียาจารย์ของเรา มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และคุณยายอาจารย์ของเราเป็นต้น ที่มีมโนปณิธานยิ่งใหญ่ จะมุ่งไปปราบมารประหารกิเลส ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ก็ยังต้องแตกดับไป ต้องไปสู่จุดสลาย บรรพบุรุษของเราก็เช่นเดียวกัน ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไป เราก็เช่นเดียวกัน สักวันหนึ่งก็จะต้องเป็นเช่นนั้น แม้ทุกวันนี้ก็ เสื่อมสลายไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เราเกิดมาจนกระทั่งบัดนี้ เรามาเกิดในโลกนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อจะสลัดตนในพ้นจากกองทุกข์ ทำพระนิพพานให้แจ้ง อย่างนั้นก็แสวงบุญสร้างบารมี ด้วยกายมนุษย์หยาบ ซึ่งมีเวลาจำกัดเหลือเกิน เพราะความตายไม่มีนิมิตหมาย มันจะตายเมื่อไร ที่ใดด้วยอะไร เพราะฉะนั้น เราจะต้อง ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท ให้ถูกวัตถุประสงค์ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ ที่จะสลัดตนในพ้นจากทุกข์ ดับทุกข์ได้ ด้วยการทำพระนิพพานให้แจ้ง การทำอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต และง่ายตรงลัดที่สุดก็คือ การทำใจหยุดใจนิ่งนั่นเอง ใจที่แวบไปแวบมานั่นแหละ คิดไปในเรื่องราวต่างๆ นำมาหยุดณจุดเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดดังกล่าว และก็ทำอย่างที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านทำ คือ หยุดใจอย่างเดียว ทำใจหยุดใจนิ่งอย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่ง เป็นพระอรหันต์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้ ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ เพราะเมื่อใจหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ ความสว่างภายในก็จะเกิด ทำให้เรา ได้เห็น สิ่งที่มีอยู่ในตัวของเรา โดยที่ เราไม่เคยทราบมาก่อน เช่นดวงธรรมใสๆ กายภายในกายในกาย และกับพระรัตนตรัยในตัว คือพระธรรมกาย ตั้งแต่กายธรรมโคตภู กายธรรมพระโสดาบัน กายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระอนาคามี แล้วก็กายธรรมพระอรหันต์ จะเห็นไปตามลำดับ การเห็นกายในกาย ก็จะทำให้เราเห็นเวทนาในเวทนา จิตในจิตและก็ธรรมในธรรมไปด้วย เพราะทั้งสี่อย่างนั้นรวมประชุมอยู่ที่เดียวกัน แต่ทำกัน คนละหน้าที่ มีคุณสมบัติแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นใจหยุดนี่จึงเป็นตัวสำเร็จ จับหลักตรงนี้ให้ได้ แล้วก็ เพิ่งทำความเข้าใจว่า มรรคผลนิพพานก็อยู่ภายในตัวของเรา ไม่ได้อยู่นอกตัว นั่นการแสวงหาก็ต้องแสวงหาภายใน และทุกคนสามารถทำได้ โดยไม่จำกัดกาลเวลา ถ้าทำถูกหลักวิชาแล้วก็มีความเพียร โดยเริ่มต้นหยุดใจอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ อย่างสบายสบาย จะหยุดใจนิ่งเฉยๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรเลยก็ได้ หรือจะนึกถึงบริกรรมนิมิต เป็นภาพทางใจ มีสัญลักษณ์ของพระรัตนตรัยเป็นต้น เช่น พระแก้วขาวใส แทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือดวงแก้วใสๆแทนธรรมรัตนะ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือจะนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย แทนสังฆรัตนะก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะ จะนึกเป็นภาพหรือไม่เป็นภาพก็ได้อย่างดังกล่าวนั่นแหละ ถ้าเป็นภาพก็ภาพใดภาพหนึ่ง ให้นึกอย่างสบาย ต่อเนื่องกันไป อย่าให้ขาดตอน นึกไปเรื่อยๆ เบาๆ สบายๆ ทำใจเย็นๆ แล้วก็ประคองใจ ไม่ให้แวบไปคิดเรื่องอื่น ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆ สม่ำเสมอ โดยเสียงคำภาวนา ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา ภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง จะภาวนากี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง เมื่อใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง จะมีความรู้สึก ว่า เราไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังต่อไป อยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ถ้าหากว่า เกิดความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องภาวนา สัมมาอรหังต่อไป แต่เมื่อใด ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมา ภาวนาสัมมาอรหังอีกนะจ๊ะ ให้ค่อยๆประคับประคองใจกันไปอย่างเนี้ย จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง ใจหยุดนิ่งแล้วก็ หยุดนิ่งต่อไป ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ มีอะไรมาให้เราดู เราก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น เมื่อมีประสบการณ์ภายใน จะเป็นอย่างไรจะหลากหลายอย่างไร ก็ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้น อย่างมีสติ ไม่ฝืนประสบการณ์ภายใน ให้ปล่อยมันไปอย่างนั้น อย่างสบายๆนะจ๊ะ แต่ถ้าหากว่า เราง่วง แล้วก็ปล่อยให้มันหลับไปสักนิดหนึ่ง เมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ลืมตา แล้วก็เริ่มต้นว่ากันใหม่ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง อย่างง่ายๆ ให้ทำกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ทำความเพียร ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ก็ให้ ตั้งอกตั้งใจประคับประคองใจ ให้หยุดให้นิ่งกัน ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ